မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ สวัสดีครับนักเรียน คาบนี้เป็นเรื่องการประสมพยัญชนะกับสระอีนาสิกนะครับ ทีนี้สระอีนาสิกก็จะมีรูปอยู่ 2 รูปนะครับ ก็คือเป็นตัวงองูการัน ตัวนี้นะครับ กับอีกตัวหนึ่งใช้เป็นสัญลักษณ์ ตัวนี้นะครับ มีเครื่องหมายการันนะ พยัญชนะที่เรายกมาประสมก็คือตัวอะ นี่คือตัวอะนะครับ เสียงออ่าง การประสมพยัญชนะกับสระนาสิกนะครับ เหมือนเดิมเลยคือจะผันเสียงวรรณยุกต์ไปพร้อมกันนะครับ สระนาสิกจะผันได้ 3 เสียงเหมือนกับสระพื้นฐาน ก็คือมีเสียงวรรณยุกต์โท เอก แล้วก็สามัญนะครับ สระอีนาสิก เสียงวรรณยุกต์เอกนะครับ มี 2 รูป ก็คือเป็นตัวงองูการัน แบบนี้ กับอีกตัวหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้และมีเครื่องหมายการันนะครับ ยกตัวอย่างพยัญชนะออ่าง นี่คือตัวอะนะครับ สองตัวนี้ให้เสียงวรรณยุกต์เอกเหมือนกัน อะ อิง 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 นะ สระอีเสียงนาสิกนะครับ อยู่โดดๆแบบนี้ยังไม่มีเครื่องหมาย 2 จุด ไม่มีจุดใต้แบบนี้เป็นเสียงวรรณยุกต์เอก เป็นเสียงต่ำนะครับ อะ อิง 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 นะ เสียงต่ำ เสียงวรรณยุกต์เอกนะครับ ต่อไปถ้าเติมจุดใต้ จุดเล็กๆ ใต้งองูนะครับ เติมจุดเล็กๆ จะเป็นเสียงวรรณยุกต์โท เสียงจะสั้น อะ อิง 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 เสียงเดียวกันนะครับ สองตัวนี้ อิง นะ เสียงวรรณยุกต์โท ต่อไปถ้าทำให้เป็นเสียงสามัญจะต้องเติม 2 จุดข้างหลัง เห็นเครื่องหมาย 2 จุดข้างหลังใช่ไหมครับ นี่เนาะ พยัญชนะที่ยกตัวอย่างก็คือตัวอะ อะ อิง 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 เสียงสามัญ อิง นะครับ เวลาผันเสียง เดี๋ยวดูก่อนนะ เราจะเริ่มตั้งแต่เสียงวรรณยุกต์โท เอก สามัญนะครับ อิง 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 นะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง อิง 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 นะครับมี3เสียงวรรณยุกต์นะครับอิงอิงอิง นะครับ ทีนี้เราไปดูคำศัพท์กัน ข้างบนคือฝึกผันเสียงเนาะอิง อิง อิง นะครับเรามาดูคำศัพท์ตรงนี้ ตัวนี้คือตัวก้า เสียง กอไก่ นะครับตัวก้า ตัวนี้นะตัวก้าเสียงกอไก่เพราะฉะนั้น งองูกระดัน ก็คือเป็นสระอีนาสิกยังไม่มีเครื่องหมายอะไรแสดงว่าเป็นเสียงต่ำเป็นเสียงวรรณยุกต์เอก ก้าอิงกิง กิง นะครับคำว่ากิงในภาษาพม่าแปลว่าปิ้งหรือย่าง ก้าอิงกิงนะครับเวลาเขียนเป็นตัวอักษรไทยก็คือกอไก่สระอีไม้เอกงองู นะครับกออีงอกิงไม้เอกกิง กิงแปลว่าปิ้ง หรือย่างนะครับ คำต่อไป คำศัพท์ตัวนี้ เราดูพยัญชนะต้นตรงนี้ก่อนก็คือตัวว่า ตัว เสียงก็คือเสียงวอแหวนนะครับตัวว่าก็คือเป็นเสียงวอแหวน ว่าอิงวิง วิง ภาษาพม่าแปลว่าเข้า นะครับวิงว่าอิงวิงนะลองเทียบดูว่าอิงวิง ทีนี้เวลาเขียนเป็นตัวอักษรไทยจะต้องมีหอหีบนำนะครับหอวอ สระอี ไม้เอกงองูวิง นะครับหอหีบวอแหวนสระอีไม้เอกงองูวิง วิงภาษาพม่าแปลว่า เข้า ต่อไปนะครับ อ่ะ ดูตัวนี้ ตัวนี้คือตัว พยัญชนะผสมนะครับ ตัวค่า มีเชิงข้างหลัง ก็คือตัวชะ นะครับเสียงชอหรือฉอนะตัวชะ สัญลักษณ์แบบนี้เป็นเสียงสระอีนาสิกเหมือนกัน นะครับยังไม่มีเครื่องหมายอะไรแสดงว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกเป็นเสียงต่ำ นะครับชะอิงชิง ตัวนี้คือตัวชะ เดี๋ยวครูวงให้ดูก่อนตัวนี้คือตัวชะ นะครับตัวหลังคือสระอีเสียงนาสิกวรรณยุกต์เอกนะครับชะอิง ชิง ชิงแปลว่า เปรี้ยว นะครับชิง เขียนเป็นตัวอักษรไทยต้องใช้ตัวฉอชิงนะครับฉอชิง สระอีไม้เอกงองู ชิง ชิง แปลว่า เปรี้ยว นะครับ ต่อไป อ่ะ ดูตัวนี้ เราต้องดูพยัญชนะต้นก่อนว่าคือตัวอะไร ตัวนี้ก็คือตัวชะนะครับ ตัวยะมีหโทออกเสียงเป็นชอหรือฉอนะครับ ตัวชะ ทีนี้ตัวหลังเป็นสระอีนาสิก สังเกตมีจุดนะ มีจุดใต้เพิ่มเข้ามา แสดงว่าเป็นเสียงโท เป็นเสียงวรรณยุกต์โท เป็นเสียงสั้นนะครับ ชะ อิง ชิง ชิง ภาษาพม่าแปลว่า กระรอกนะครับ ชิ่ง ชิ่ง แปลว่ากระรอก ทีนี้เวลาเขียนเป็นตัวอักษรไทยนะครับ เขียนได้สองแบบนะ เอาแบบแรกก่อน ถ้าเขียนเป็นตัวอักษรไทย ชิ่ง ก็คือใช้ฉอชิง สระอิ ไม้โท งองู ชิ่ง เห็นไหมอ่านว่าชิ่งนะครับ ชอชิง สระอิ ไม้โท งองู ชิ่งชะ อิง ชิ่ง นะครับ หรือบางคนเขียนตัวชอช้าง สระอิ ไม้เอก งองู ก็อ่านว่าชิ่งเหมือนกันนะครับ เสียงเดียวกันเนาะ ของไทยใช้เป็นตัวชอหรือฉอนะครับ ชิ่งแปลว่า กระรอก ต่อไปนะครับ อ่ะ ดูพยัญชนะต้น เป็นตัวควบกล้ำนะครับ ตัวมอม้า ตรงนี้ใช่ไหม ตัวมอม้า ควบเสียงยอ มะยะ อะ ออกเสียงว่าเมียนะ ตัวนี้ถ้าอยู่โดดๆ ออกเสียงว่าเมียนะ มอกับยอควบกัน เมีย ผสมกับสระอีนาสิก สังเกตมีสองจุดข้างหลังเพิ่มมา แสดงว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์สามัญนะครับ เมีย อิง มิง มิง ฉีกปากนิดนึง มิง นะครับ เมีย อิง มิง มิง แปลว่า ม้า นะครับ ทีนี้เวลาเขียนเป็นตัวอักษรไทย ก็คือตัวมอม้า ยอยักษ์ สระอี งองู นะครับ เป็นตัวควบกล้ำนะครับ มอ ม้า ยอยักษ์ สระอี งองู มิง มิง แปลว่า ม้า ครับ ต่อไป อ่ะ ดูตัวนี้ พยัญชนะต้นตรงนี้ก็คือตัวซะนะครับ ตัวซะ เสียงซอหรือสอนะครับ ผสมกับสระอีนาสิก ไม่มีเครื่องหมายอะไร แสดงว่าเป็นวรรณยุกต์เอก เป็นเสียงต่ำนะครับ ซะ อิง ซิง ซิง แปลว่า ช้างนะครับ ซิง แปลว่า ช้าง เวลาเขียนเป็นตัวอักษรไทยก็คือสอเสือสระอี ไม้เอก งองูนะครับสิ่ง เวลาเขียนเป็นตัวอักษรไทยต้องใช้สอเสือนะครับ เพราะเป็นเสียงต่ำเนาะ สิ่งก็คือสอเสือสระอี ไม้เอก งองู สิ่ง แปลว่า ช้างนะครับ ต่อไป อันนี้คำสุดท้ายนะครับ ดูพยัญชนะต้นก็คือตัว ตะ นะครับ เสียง ต่อเต่า เนาะผสมกับสระอี นาสิก ไม่มีเครื่องหมายอะไร แสดงว่าเป็นเสียงต่ำเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกนะครับตะอิงติง ติง นะครับแปลว่า เรียน นะครับ เหมือนคำว่าสาติง สาแปลว่าหนังสือใช่ไหมสาติงก็คือเรียนหนังสือ ตัวนี้คือตัวตะ ตัวนี้นะตะอิงติง แปลว่าเรียน ทีนี้เวลาเขียนเป็นภาษาไทยก็คือ ถ้าเขียนเป็นอักษรไทยนะ ก็คือตอเต่าสระอี ไม้เอก งองู ติงนะครับ แปลว่า เรียนนะครับอ่ะทีนี้ ให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์นะครับ และจดลงสมุดนะครับ ฝึกออกเสียง เรื่องการประสมพยัญชนะกับสระอีนาสิกนะครับ ก็มี เท่านี้นะครับ ไม่เยอะมากนะครับ แต่นักเรียนต้องทบทวนบ่อยๆ เพื่อที่จะได้จำได้นะครับ